มื่อนี้บั้งไฟหมอลำเพราะหมอลำมาแล้วนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบสองคะแนน นะเงินหาหมื่นอยู่แค่เอื้อม สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบคะแนน
สี่ร้อยสามสิบครับ
อ่ะสี่ร้อยยี่สิบ
สราชวงศ์ครับ
การทำบุญนะครับบ่ได้เลือกนะครับเฮาสามารถทำได้นะครับทุกคนนะครับเมื่อทำบุญแล้วนะครับ
ปลอมครับสราชวงศ์ครับ
อ่า อย่าพอนะครับบ้านแสนล่มนี่นะครับเราก็สิให้โชคให้มาน นะครับอ่าผู้ใดได้ร่วมทำบุญมื้อนี้ขอให้ได้อ่าดวงดีโชคดีนะครับได้เงินได้ทองกลับคืนแม่บ้านเด้อปู่เอ้ย นะครับมื้อนี้
กรรมการในชุมชน กับลูกหลานในชุมชน ร่วมบริจาคเงิน ซื้อบั้งไฟจากค่ายสราชวงศ์มาทำการ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน บั้งแรกของสราชวงศ์คุณจะต้องทำได้ ทำได้และทำได้ ขอทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
มามาลูกมา ดันไป การเดินทางดีมากๆตัวเลขสูงลุ้นกันไป
โยกติดเรียบร้อยครับสราชวงศ์ครับบังแรกครับ
โย หาหมองอยู่หมองนอนสี่สิบ
จุกไปลูกจุกไปอีกจุกไปอีก จุกไปจุกไป
มากหน่อยซ้ำใดเบิงนะครับเนื่องจากเป็นตัวเลขที่สูง เก้าสิบห้า เลขกำกับ การวางหางเริ่ม นะหมอลำหมู ต่อ ควันยังติดตลอด
หางดี
หางดีครับเบื้องต้น
กับบังต้องไปขยับครับขยับเลยท่าน ตามที่ได้แจ้งตามที่จะได้ปะชักบ้านบอกพี่บอกน้อง ครับพี่น้องเพื่อนบ้านแดดนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านแดดที่มาหอดมาถึงแล้ว รถที่จอดอยู่หลังฐานนะครับรถเก๋งโตโยต้าวีออส หากท่านอยากจะเป็นเจ้าของซื้อ บัตรชิงโชคสองร้อยบาทต่อหนึ่งบัตรกัน สองร้อยบาทต่อหนึ่งบัตร หนึ่งท่านซื้อห้าบัตรสิบบัตรยี่สิบบัตรบ่ใช่ปัญหา
จักว่า สิแม่นแล้ว
ฝาขาวบางๆ
ด้านซ้ายของผาขาวก้อนกลางนั่น
สามร้อยหกสิบผ่าน
เบิ่งเลขสี่ร้อยสามสิบห้าเลยนะครับ
คอยเคลื่อนคอยโยกตัวเบาๆ ครับพี่น้องอยู่ด้านขวาของเมฆก้อนไงครับ
บังไฟไปไกล
ด้านขวานะครับด้านขวาตรงนั้น เก้าสิบผ่าน
แมปแมป
ฝ่าขาวบางๆคอยยกคอยเบียดโต้เข้าไป
ในกล่องผมยังไม่ทันเห็นนะครับ
สี่ร้อยผ่านไป
แมป
บางแรก บ่เห็นให้พี่น้องผิดหวังสำหรับสอราชวงศ์
ถึงก้อนเมฆขาวครับ
คอยยกคอยเบียด เข้าฝ่าขาว เจ็ดนาทีผ่านไป เออ หมุนตีเป็นวงแคบๆ
ปลายโยคะแล้วครับ รอเวลาครับ
สามสิบห้า สี่สิบ ทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ปัก สี่ร้อยห้าสิบสอง
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบสองคะแนน
ห้าสิบสองครับ
นะเงินหาหมื่นอยู่แค่เอื้อม
สี่ร้อยห้าสิบสองครับสราชวงศ์
ครับน้องลานะครับน้องลาถอดแว่นตาจังหน่อยเบิ้ง เพื่อพ่อใหญ่ให้รางวัล อ่า ถอดแว่นตาพ่อใหญ่กำลังเบิ่งรางวัลนี่ล่ะถอดออกเลยถอดออกเลยลูกถอดออกเลย อ่า เป็นของเสรี พวกเรา อยู่ทุกวัน ปีหกเก้า ขอให้ทุกๆท่านอยู่ดีมีแห้งเด้อ
สอดต่อต่อสายแล้วครับ
ทางแผนกจะจัด
เอาละครับมาลุ้นน้ำกันครับ
ยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้นะครับ
สำหรับแอดเทวดาครับบังที่สองครับ
แต่เฉพาะชุมชน
สำหรับบุญไฟหัวเมืองบ้านหัวเมืองครับ
ปีหน้าทางองค์การบริหารส่วนตำบลพันจ่ายยกยังไงไปทางชุมชนกุดพันเขียว กับเรื่องงบประมาณท่าน
รอนะครับ
ไอ้บ้านแล้วบ่จุดของเจ้าแล้วบ่
แอดเทวดาบังที่สองครับ
ครับขออนุญาตได้เด้อ
วัดบ้านหัวเมืองครับ
ขึ้นสูงสูง
ส่งเข้าประกวดครับ
ลงซาซาลงใกล้ๆจะได้หลาย แอดเทวดาวัดชุมชนหัวเมืองส่งเข้าประกวด ขอให้ โชคดีโชคดีโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ที่นี่เลยครับ เอา ไปแล้วนะโยม โตเป็นบังไฟวัด
โอ้
แอดเทวดา
สุดยอดของการเดินทางนะครับบังนี้ครับบังที่สองของแอดเทวดาครับ
ขอโจขอสู่นี้มา ลากมา
เป็นสูงนะครับ
ลากไปอีก ลากไป ลากไปอีก ลากไปอีก สมควรแล้วแก่
โอ
เว้ลา
ย
เบรก เบรกติด
ครับจากการคำนวณของพ่อแดนะครับถ้าบ่เปลี่ยนไปบ่เป็นนั่นเป็นนี่บังไฟบางนี้ได้หลายเด้อ ได้หลายนะครับ อ่า
บินสูงครับบั้งไฟบังนี้ครับ เบิ่งจากทุกบังครับบินสูงมากๆครับ
หางดี
อ่าต่ำๆคอยเบิ่งกันครับ
ทิศทางดีสาดงาม
ไปท่านก่อนกลับขึ้นมาหาพี่หาน้อง ร้อยแปดสิบผ่านไป
ตกบ่ไกลนะครับสำหรับแอดเทวดาบังที่สองครับ ก็มาลุ้นน้ำอาจารย์สร้างมันครับ อ่ะรอครับ
ตัวหลังเมฆนะครับ กับตัวในฝาขาว
เบิ่งบังไฟวัดสากลนะครับ
ยังเบาอยู่
สิขามของ
ให้ความสนใจน้ำนะครับให้ความสนใจน้ำ
ส ราชวงศ์ไดบอครับ
ครับพอเดี๋ยวขึ้นมาพี่เลย
สี่ร้อยห้าสิบสองวินาทีครับ
จะไปเลขสูงกัน
ของสราชวงศ์
สี่นาทีผ่านไป
อ่ะมาลุ้นกันครับ ของแอดเทวดาครับ
เดินกันไปเรื่อยๆท่าน
ตอนนี้ของสราชวงศ์นำอยู่ครับ
เป็นแกงเน้นๆมันเด้อ ให้ความสนใจน้ำครับเลขสูงเลขสูงท่าน
สองร้อยแปดสิบผ่าน
ให้ความสนใจให้ความสนใจ เพิ่งฝาขาว
สามร้อยผ่าน
กับตัวในเมฆดำหนานะครับ ให้ความสนใจมากๆกัน
อ่าเห็นแล้วครับ
สามร้อยสามสิบผ่าน
บ่ฮู้ว่ากล้องเห็นบ่นะครับ จากตัวหน่อยอยู่ครับ ในกล่องบ่เห็นนะครับ
เบิ่งกันเลย ต่ำตัวไหนแหงเบา โอ้ย
เอาออกมองโล่งๆล็อกๆคิวๆในเด้อ
เดี๋ยวไอ้ตำกันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
คอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆ ผ่าน คอยยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆหมุนตีเป็นวงแคบๆด้านขวานะฮะจากจุดพอแดงอยู่นี่ด้านขวา
ปลายยี่ห้านะครับ ปลายยี่ห้านะครับอ่ารอเวลานะครับ
สี่ร้อยผ่าน ดูกันไปเรื่อยๆเอามองคิวที่สุดที่พอแดงยืนนะครับ ทำเวลาอยู่กลางอากาศเบาๆคอยยกคอยลดระดับ ตามลงมา ตึ้ม ท่านครับ สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบครับ หวานเจี๊ยบ
สิบแปดกำปั้นกับ สี่พันสองร้อย บาท มีจตุปัจจัยอยู่สิบแปดกำปั้นกับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับนะนี่คือบังไฟของที่มันเพชรลำฟ้า พอแดเป็นผู้จัดสรร
เพชรลำฟ้า
นะ เข้ามาให้กับชุมชนหมู่ที่แปด
พร้อมครับ
ลงซาซาบ่มีไอ้ที่หาย คุณจะต้องทำได้
ช่างครับ
สาม สองหนึ่งไป ครับนี่คือผลงานการน้ำมันของไอ้แหลนะครับ มอบให้กับนายกอินตอน แห้ง แห้งดีครับ อ่า ของแท้ เออ
เขาขี่ฝ่าไปเลยครับ
ไป
อ่ารอนะครับ บางนี่ก็สิตกบ่อไก่ครับ
เข้ามาเลย
รอครับ
สี่สิบนะยี่สิบสี่สิบนะครับ
เน่งเน่งไฟหยังลงมาเข้าเน่ง หางเครื่องของกองคาสโนวาวะ สิบสองสบายใจเลย
รอเวลาจริงครับของไฟไปไกลครับบ่เห็นครับ
เก้าสิบผ่าน คอยโยกคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆสี่ร้อยผ่าน
เออจะเป็นคัก มีก่อนเลย
ขาวจำจำเคยตัวกระบาล คอยโยกคอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาๆ ตามลงมา รุ่ม สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบคะแนน
สี่ร้อยสามสิบครับ
อ่ะครับ